อันนี้กับผัวพี่น้องเอ้ยอยากกินแห้ง บอกให้เมียถือมา
ไปไป แม่แค่
อันนี้น้องมอสกับน้องเยี่ยมหนูหมิวมาช่วยด้วย
ไว้จะแบบบ่อยเมื่อเด้อ
มาไป มา มามา
มากินมากิน
อะไรคะ
เปิดฮักเปิดใส่งาน
อ้าวลืมอีกแล้ว
พี่น้อง ลกก้าค่ะ
ลืมเปิดเมื่อคืนนี้
อืม ทั้งไอ้เพิ่นเห็นหูพี่น้อง
แม่นพี่น้องจะลืม เปิดไฟได้แจ็คมัดเลยยิงจอยมื้อนี้นั่น
จะไปให้หนัก
มื้อนี้นั่นผัวหนูสองผัวนั่นพี่น้องโลกแข่งกันจะขอดซาวมัดหรือบ่ผู้หนึ่ง
เออ
น่าจะนะ บ่ถึงกันเหลือประมาณอยู่บ่กี่มัดเนาะ 3-4 มัด
ยังทำ
อมแล้วกูไม่แน่ ยาจ้ะ
วันนี้ยิงจอยใส่ชุด เหมือนเดิมจ้าแต่ว่ารองเท้านางใส่บูทมาด้วย
ดำนาพี่น้องจ้ะ
มื้อนี้จะลกกะเบิดมื้อได้ยิงจอยบ่ได้ดำหน้าใด
มือดำนา
เอา
บูนะ
ผั วผู้หนึ่งสะเอื้อยนั้นยังอันเอาอัน นั้นไปให้อาจารย์อยู่เอาของสำคัญไปให้อาจารย์อาจารย์จะขึ้นเมือง ยังไม่ได้มาเพราะว่าเพิ่นว่าอันมีคนอยากเบิ่งหน้าเต็มๆนะพี่น้อง ก็ยังไม่เห็นนะคะต้องรอดูด้วยนะคะว่า จะมาตอนกี่โมงเนาะหรือว่าจะบ่ได้มาหรือเปล่า ยิงจอยมัดกะงามแฮงงามหลายจ้า หามัดพี่น้องจ้า กะก็ลกตั้งแต่เช้าๆนี่ผู้ใดพี่น้องจ้า ยังมัดบ่แล้วเนาะผู้เดียวมัดเนาะ คือสะเอื้อยกับโลกคณะมื้อเช้านี่ก็มัดซอยนาง ไม่กี่มัดเองเนาะ ก็ขึ้นไปกินข้าว พอดีชุมเพิ่น โลกแข่งกันพี่น้องสามผู้เพิ่น มีน้องดำบ่าวดีอันบ่าวอัน บ่าวหำแหล่และก็บ่าวโอมนะคะ โลกแข่งกันอันนี้ก็เป็นของบ่าวโอม อันนี้ก็เป็นของน้องดำจ้า ขยันเอาการพี่น้องเอ้ย
มาแต่เช้าวันนี้ได้60 มันเลยเด้อจ้า
จะคนก็โล60 มัดนะ
สบายดีป้าลุงรวมเบิด
เบิดทุกคน
ที่โลกาได้นี่
เพื่อเบิดมือมันจะบ่ได้บ่คนละร้อย
โอ้ย
โอ้ยมึงได้อยู่ห้องนี่แล้วมึงยืนอยู่มึงก็บ่ได้ ป้าถูกใส่ยันไหวไหวนั่นดำใส่เนาะ
เช้านี่
กูก็หิวข้าวเออกินข้าวแล้วก็มันก็เนี่ยไปแล้วบ่
จะเสร็จเรียกไว้บ่อันมื้อนี้นะฮะ
จาก ตามท้องตามท้องเนี่ยเนาะบ่เฮ็ด
โอ้ my god ถ้าซั่นบ่ต้องกินข้าวเลยเด้อ
ยังเฮ็ดเวียกเนาะ
มันจังสิได้เฮ็ดเวียกหลายนี่นะคันท้องแน่นเลยบ่ได้เฮ็ดว่าซั่น อหลีได้
ตามท้องว้าวเลย
บ่ได้กินข้าวก็ตายแล้ว
เอ้า
บัดแน่นท้องมันบ่เฮ็ด
คันซั่นก็กินเอาแบบพอดีพองามนิดนึงหั้นนะ4-5ปั้นหั้นนะพออยู่ท้อง
มันพออยู่ท้องแล้วนั่นแหละ
<laughs>
บ่แน่นท้องมันบ่เฮ็ดแล้ว
แน่นท้องแล้วบ่เฮ็ดเด้อโอ้ กินข้าวหรือยังพวกหนูนี่
เยี่ยมมันยัง
ยัง ไปกินข้าวไหม ไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวเจ็บท้องเจ็บไส้ เอาสิมาว่ากินโลดกินเล่ได้ ไปกินข้าวก่อน แล้วค่อยมาลก
โอ้
ได้ลกกี่ดอก
ยห้ามเบยมึงก็มาตีหัวกูขักนะเนาะ
มึงสี่ให้ดำ
น้องมอสกินข้าวหรือยัง
หมอกสติง
ไปกินข้าวจ้า กินข้าวแล้วค่อยมาลก เดี๋ยวสิบ่มีแฮงเฮ็ดเปียกเด้
เอาแบบเฮานี่บ่ได้กินข้าวได้เฮ็ดเวียก ไปกินข้าว
หาตื่นแต่เด็กอันนั้นก็ได้เนาะ
อ้าวของเจ้านี่ก็ปลุกสองเทื่อพอแล้วของเจ้านี่
ไอ้ดำ มื้อเช้านี่เขาปลุกเจ้าจักเทื่อ
สามพุ่นอันนี้สี่พุ่น
มื้อเช้า
หาเถื่อ
พุ่นอ่ะห้า
จะเป็นหยังคือบ่ลุกเบิ่งดูหน้าเบิ่งหน้าดีๆอยู่เจ้าคือบ่ลุก
เมื่อย
เมื่อยมาแต่ไส
เมื่อยจะนอน
เมื่อยแต่นอนโอ้ยนอนก็เมื่อยไปลุงเอ้ย
บ่แม่นดอกพี่น้องเอ้ย นางไปหลายมื้อพี่น้องเอ้ยนางก็เลยเมื่อยป๊าด
สามมื้อเรียนตี
พี่น้องจ๋าสังเกตเบิ่งบ่
กูไปลบอยู่มึงเอากูเยี่ยม
เสื้อก็สีดำผิวก็สีดำแล้วบ่เห็นหัวโตคนซ้ำ
หมวกกับสีดำ
คือต่อกลางให้เฮ็ดแต่แขวยิงไปดู <laughs> ยิงเด้อ <laughs> ไอ้หำแหลกใส่แขนยาวก็บ่นุ่งหมวกก็บ่ใส่
ผัวสิ
โอ้ยผัวข่อยกระดำไปแล้วนี่นะ
ผัวน่ะ ผัวจะ
บ่มีดำนะ
ดำเบิด
ดำซ้ำเจ้าแหละไอ้ดำ <laughs> ดำซ้ำเจ้าแล้วนะก็
เขาบอกเพื่อนไม่บอกกันนั่งงูกี่ไข่ออก พอดีได้ประมาณกิโลหนึ่งกิโล
คุณน่ะ
มื้อแลงเจ้าก็นอนพี่บ่ต้องดำ
เมื่อแรงจะนอนพี่แล้วว่าไอ้ดำ
นอน
ไอ้ทำแหละเด้อซะ
จังว่า
โอ้ย บ่ได้อีหยังถามนี่ก็มีแต่จังบ่จังว่า เป็นอันนี้เนาะคนเฮานี่สงสัยสิบ่เลวอยู่นานี่
ทำลายขึ้นไปเอาผ้าเต็มกลาง
ยิงจ้อย
ยัง น้องอายิงสเตียน
ที่ขึ้นไปหาเอาอันโลมมาลืมเอาโลม
อารมณ์มาทำแต่
มากางมันแดดเนาะพี่น้องลืมแล้ว มัดกะ วันเสาร์เธอลงมาจากโมงยิงจอย
6 โมงพี่น้อง
6 โมงนะสะเอื่อย ตื่นแล้วเพียงแต่ว่าไม่ได้ลงมา <laughs> ยังไม่ได้ลงมานะนั่งรถไปได้ประมาณไม่กี่มัดเนาะเสือก็เลยลงมา ประมาณ 2-3 มัดนี่แหละ นั่งลงมาลงก่อน ไปกินข้าวก่อนจ้าหนูหนู ฝนกับบ่ตกพี่น้องเอ้ยสงสัยสิได้อันน้ำให้นาลงมาอยู่
เดี๋ยว ทำไปเลย
เอ้ยน้ำให้นาว่าสันน้ำพายอยู่ พอมื้ออื่นจะดำเต็มที่นะคะวันนี้หลกกล้าเต็มที่ค่ะ กะงามงามพี่น้องจ้าแต่ว่าเสียดายเสียดายมัดซะ
ว่าแต่ดำอยู่คนหลายๆประมาณนั้นกัน
โลกแต่เช้านี่จนแห้งเหี่ยวหมดเลยพี่น้อง แล้วสะเอื้อยถ่ายคลิปเสร็จแล้วค่อย มัดเป็นเพื่อนหญิงจอยนะคะ ปกติสิมัด2คนพี่น้องจ้ามีสะเอื้อยกับหญิงจอย เมื่อวานนี้หญิงจอยมัดคนเดียว เพราะว่ากะเฮามันอันนั้นเนาะหญิงจอย มันบ่พอหั้นนะแบบหลายคน เบิ่งเพิ่นมัดนะพี่น้อง
กาไม่พอค่ะ
โอ้ยเธอก็อย่าหักคอมันแห้งกว่า
กินรถ
คัดขึ้นแล้วค่ะ
อย่าหักคอมันแห้งหลายไหม สวยงามจ้ะ ได้ประมาณ60มัดพี่น้องซัมเมอร์นี่นะ ตอนเช้าเนาะเฮาลกก่อนกินข้าวนะพี่น้อง ส่วนอยู่กับอยู่ต้นไม้ก็ยังมีหลายคนอยู่นะ มาช่วยกันมีคุณอาเทน คุณอา น้องสละพี่น้องจ้ะ ให้นางมัดถาก่อนจ้ะพี่น้องจ้าเสื้อค่อยๆไปมัดทีหลังค่ะ เหี่ยวเบิดอะไรนี่นะพี่น้องจ้าคันบ่มัดมันก็เหี่ยวแต่ข้างเครื่องนะเนาะเหี่ยวลมแน่พี่น้องเพราะว่าลมก็แห้งยามเช้าเนาะแล้วก็แดดก็ เพิ่งมาเองนะ
นี่นะตัวนี้ก็เสียบ่ได้บ่
แดดก็ยังบ่ทันเท่าใดพี่น้องเอ้ย ที่จริงก็สายแล้วตอนนี้คือประมาณ8 โมงแล้ว
อะไรกินข้าวซะ
ยังไม่ได้กินสักคนเลยยังไม่กินสักคนเลย
ไป มาบ่ได้พาขึ้นง่ายได้
ไปกินข้าวก่อนไป
น้องมิ้วนะ
บ่พากันกินข้าวกินน้ำไปกินข้าวก่อนจ้า
ลงมา9 โมงขึ้นบ่ายโมงพุ่นแหละ
เบิ่งคุณอา เอาสิเอาสิ ไหวไหม ไปกินข้าวก่อนค่ะแล้วค่อยมาหลกก้าใหม่ ถอนก้าจ้าพี่น้องจ้าก้าเพิ่นก็งามงามตัวนี้บ่มีหญ้าคือตัวนั้นเลยพี่น้องมีก็บ่หลายเนาะ
อะไรนะ
ลงมันเบิดตามันนะ
บ่เบิดบ่ขึ้นติ
ลงบนมือมันนี่นะ
วันนี้จะลกก้าเบิดมือพี่น้องจ้า พรุ่งนี้เขากระดำหน้าเบิดมือ นานแบกมาแล้วจ้าผัวหนูแบกมาแล้ว
ข้าวมันดำให้อา เดมอนแคนมาซิตี้
เตรียมตัว ไป <laughs> บอกเอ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  กางเต็นท์จ้ากางเต็นท์
มาค่ะ สี่ขาด้วยนะ เสียขาบ่ค่ะ
พูนกลางอยู่นอกก็จังหามเข้ามา
กลางเรื่องเขากลางหมูปิ๊
กลางอยู่นอกก้อนยับออกไปอีกห้ามแหละ อยู่นอกเลยจ้า จ้าสาดกันลงมาด้วย
มาไหมแหละ
ยิงจอยจ้ามากลางช่วยกันมาซอยจับ ตอนนี้คือกางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องค่ะ กางเต็นท์กางง่ายนะครับ4คนเนาะ คนเดียว2คนก็ยากยากจะได้ครับพี่น้องค่ะ
เออ
ยิงจอยมัดกะบ่เจ็บแอวติเธอ เจ็บแอวอยู่
ไม่เจ็บค่ะ
ปาด
แอลดีมาก
ไปแล้วละจมเจ็บแอวน้ำลังนะพี่น้องเอ้ย
ใช่จอยเอลดี
LD L พริว 4G 5G L 5G พี่น้องจ๋า
5G
L 5G อยากเบ็ดคืออัน อีอันลอซ้อนี่บ่ เบ็ดคือลอซ้อก็ได้พี่น้องแอวนางนะ ใช่ไหมคะหญิงจอย
แม่
โอ้ อย่าบอกว่าซั่น
แม่ค่ะ
เออว่ากันนะ
เออว่ะ พี่น้องจ๋ามันก็ประมาณนั้นแหล้วมันแอวคนเนาะมันก็บิดคืออันกระปูบ่ได้บิดคือลอซ้อบ่ได้ปานใดดอกแต่ว่าความเปรียบเทียบใส่นะคะ แม่น
จะรอโซ่ได้แล้วถึงจุดนะแม่
ให้หนูเยี่ยมไปหัดบิดดูไหม ให้ยิ่งจ่อยสอนเอาไหม ไม่เอา อันนี้คือโลกเองมัดเองนะจ๊ะหนูเยี่ยมมัดสวยอยู่นะคะ หนูเยี่ยมมัดก้าสวยมากค่ะ
ว่าไป
เอาผัวหนูคือเป็นจากสั้นบัดนี้นะ มาทำไมโย นั่นเดี๋ยวมันสิกุ้มลูกกุ้มเมียนั่นนี่นะเหรอบ่
มัน
อย่ามันว่าสั่น บ่กุ้มก็อย่ามันบ่ข่อยจะเป็นจักซี่มีคนอยากจับทำผัวอยู่บ่ได้คือพี่น้องค่ะนั่นนี่หือ บอกสะเอื่อยมาดูค่ะ มีคนอยากได้ทำผัวไหมอย่างนี้ หมู่เฮ็ดเวียกเจ้าของไปนั่งแหมพี่น้อง ผัวขาสู่ค่ะ
ไปนั่งไปนอน
เออไปนอนบ่นั่นแหละอันเดียวกันนั่นแหละ
อ้าวน้ำขึ้นบ่อิ่มติ
บ่อิ่มแล้ว10 โมงจังได้นอนเมื่อคืน
ไผให้นอนเดึก
บัดเฮาตี 3ได้สั่งจังได้นอน
ไผให้นอนเดึก
เอาเอง
โอ้
โอเค พูดออกมาตัวเอง
นอนเป็นยังคือต้องนอนตี
ตี 3
3อันนี้ก็ได้
คนว่าจะลบ
ฮะ
เขา
อิหยังก็
มาตะลมผู้สาว
ป้าดตัวมีใสมีสาวเลยพี่น้องจ้าผู้บ่าวเด็กน้อยนี่ มีไว้มีวายจะหน่อยก็แต่งงานนี่นะ
อิสาอยู่
อิจฉาโอ้ยไม่ได้อิจฉาเลยนะคะ
ว้าวน้องเยี่ยมก็มีคือกันไงแหละ
ไพ่ยังบ่เยี่ยมเนี่ย ไพ่จอยเนี่ย
ไม่ได้อิจฉาเลย
ปิดเลยไพ่ยัง
บ่ได้มีได้
น้องเยี่ยมก็มีคือกันไง
ฮะ
บ่มี
หนูเยี่ยม ยังไงคะ
เขาถือสุราเซลบ่คง
บ่มีได้
ครับ
บ่นเล่าได้หนังดำ
บ่อนลาวได้หั่นน่ะนะ
เล่าได้
คือหากูนั่นปากยาวเลย
เอออย่าเหยียบตีน
คุณอามานี่
เนาะผู้แช่ผู้สาวสบายดีพี่น้อง น้องยังก็อันนี้นะลืมชื่อเลย
น้องหมิว
เออน้องมิว ก็บ่อยากได้ลูกได้ผัวนะบ่ลูกแม่สิหาให้นี่
เป็นไง
บ่ถ้าเราอยากได้
นี่นะนี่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 
เฮ้ยเอาบอมเลย
อาบ่ผู้ขี้ข้าน
มาหาว่าป้า โอ้ย
หนูหมิว ถามความสมัครใจนะคะ
อย่าเลยลูก
จะเอาไหมคะ จะเอาไหมคนนี้ จะเอาไหมคนนี้พี่น้องมึง
แม่สิบอกว่าอย่าผู้ชายผู้นี้นั่น
เอาจังซั่นติอา
อย่าเอาไปทำพัน
มันเป็นหยังคะ
ดู
มันดูบ่ ดูอะไรเนาะ ดูแบบใดฮะ
ดูแบบ
ดูแต่นอน <laughs> โอ้ยเนาะพี่น้อง เว้ากว่าดูแต่นอนว่าซั่น
ให้สาวเอื้อยเอาผู้เดียวก็พอลูกเอ้ย อันนี้
แม่น เอื้อยน่ะบ่ได้ลูกได้เต้าหั้นนะ อย่ามันยากลูกยากเต้าลูกหล่าเอ้ย เอื้อยผู้บ่ได้ลูกได้เต้านั่น ยากแต่ผัวก็พอ เอ้ย เอาละครับ <laughs> พี่น้องเอ้ย แต่อย่าครัวเนาะ ผู้แนะนำให้ก็ได้ เฮ้ย โอเคค่ะพี่น้องค่ะ ขอเก็บบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้องจ้า หลกกล้ายามเช้าค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆ จ้า คลิปหน้าเจอกันใหม่คือเก่าจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า